ชีวิตตัดสินกันแค่1วินาที ผมเคยดูหนังเรื่องหนึ่งจำชื่อเรื่องไม่ได้ เรื่องราวเกิดขึ้นในคืนวันคริสต์มาส เมื่อผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งไปดื่มเหล้าในบาร์ ก่อนจะเมาหลับไปเขาขอพรว่า อยากย้อนเวลากลับไปในการแข่งขันเบสบอลมหาวิทยาลัย แล้วหวดไม้ให้เร็วขึ้น1วินาที เขาตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองอยู่ในสนามเบสบอลกำลังจะตีลูกบอลที่เคยตีไม่โดนมาก่อน ครั้งนี้เขาหวดไม้เต็มแรง เร็วขึ้น1วินาที โดนลูกบอลอย่างจัง เป็นลูกโฮมรัน ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปในทันทีกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ร่ำรวย มีสาวสวยมาหลงรัก ทั้งหมดนี้เป็นผลมาจากการเหวี่ยงไม้ให้เร็วขึ้น1วินาที ในชีวิตจริงเหตุการณ์เช่นนี้มีเยอะ โดยเฉพาะนักกีฬาที่เฉือนชนะกันแค่เสี้ยววินาที ซึ่งแชมเปี้ยนกับรองแชมป์ความสำเร็จแตกต่างกันมหาศาล หรือแม้กระทั่งอารมณ์ชั่ววูบ แค่วินาทีเดียวก็สามารถทำให้ชีวิตที่ดีต้องพังย่อยยับได้ เราจึงควรมีสติเป็นเครื่องป้องกันตลอดเวลา